3 2 1พร้อม สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉา มิ ทุ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ ทุ ติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉา มิ ต ติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉา มิ ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ ต ติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉา มิ อิติปิโส ภะคะวา อิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สา มีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย อาหุนายโย อาทินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเข ตังโลกัสส ติ
อิมาหังภันเตภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปาติจจามิ ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิตนี้
ถวายชีวิตนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอปฏิบัติต
จะขอปฏิบัติ
ามธรรมะ
ตามธรรมะ
คำสั่งสอน
คำสั่งสอน
ขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จ
พระชินวร
พระชินวร
พระสัมมา
พระสัมมา
สัมพุทธเจ้า
สัมพุทธเจ้า
เพื่อบรรลุถึง
เพื่อบรรลุถึง
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ณ กาลบัดนี้เถิด
บัดนี้เถิด
แผ่เมตตาพร้อมกันอะหังสุขิโตโหมิ
อะหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ลูกเณร
ลูกเณร
จงมีความสุข
จงมีความสุข
อะหัง
อะหัง
นิทุโขโหมิ
นิทุโขโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ลู กเณร
ลูกเณร
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
อะหัง
อาหัง
อเวโรโหมิ
อาเวโรโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ลูกเณร
ลูกเณร
ปราศจากเวร
ปราศจากเวร
อะหัง
อาหัง
อัพยา
อาพยา
ปัจโช
ปัจโช
โหมิ
โหมิ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ลูกเณร
ลูกเณร
ปราศจากอุปสรรค
ปราศจากอุปสรรค
อะหัง
อาหัง
อนีโกโหมิ
อานิโกโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ลูกเณร
ลูกเณร
ปราศจาก
ปราศจาก
ความทุกข์ใจ
ความทุกข์ใจ
สุขี
สุขี
อัตตานัง
อัตตานัง
ปะริ
ปะริ
หะรามิ
หะรามิ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ลูกเณร
ลูกเณร
ปราศจาก
ปราศจาก
ความทุกข์กาย
ความทุกข์กาย
ทุกข์ใจ
ทุกข์ใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกภัย
อันตรายทั้งปวง
อันตรายทั้งปวง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อุทิศผล
อุทิศผล
บุญกุศล
บุญกุศล
นี้แผ่ไป
นี้แผ่ไป
ให้ไพศาล
ให้ไพศาล
ถึงอิสราชน
ถึงอิสราชน
องค์พระมหากษัตริย์
องค์พระมหากษัตริย์
ผู้เป็นพระประมุข
ผู้เป็นพระประมุข
ของชาติ
ของชาติ
และองค์สมเด็จ
และองค์สมเด็จ
พระสังฆราช
พระสังฆราช
ผู้เป็นพระประมุข
ผู้เป็นพระประมุข
ของพระศาสนา
ของพระศาสนา
และคณะ
และคณะ
ผู้บริหารประเทศ
ผู้บริหารประเทศ
และอุทิศส่วนบุญ
และอุทิศส่วนบุญ
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
ให้แก่
ให้แก่
ปิยชน
ปิยชน
คนที่รักทั้งหลาย
คนที่รักทั้งหลาย
มีบิดา
มีบิดา
มารดา
มารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
และแผ่ส่วนบุญกุศล
และแผ่ส่วนบุญกุศล
ให้แก่
ให้แก่
มวลสรรพสัตว์ทั้งหลาย
มวลสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทุกชาติทั้งวรรณะ
ทุกชาติทั้งวรรณะ
ทุกตัวตน
ทุกตัวตน
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ที่เกิดเป็นเพื่อนทุกข์
ที่เกิดเป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแเจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวลา
อาเวลา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีเวร
ซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกันเลย
อนีฆา
อานีฆา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อัพยาปัชฌา
อัพยาปัชฌา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความพยาบาท
อย่าได้มีความพยาบาท
เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
สุขี
สุขี
อัตตานัง
อัตตานัง
ปะริหะรันโต
ปะริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกภัย
อันตรายทั้งปวง
อันตรายทั้งปวง
อิทังเม
อิทังเม
มาตาปิตุนังโหตุ
มาตาปิตุนังโหตุ
สุขิตาโหโต
สุขิตาโหตุ
มาตาปิตโร
มาตาปิตโร
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่มารดาบิดา
แก่มารดาบิดา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอให้มารดาบิดา
ขอให้มารดาบิดา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความสุข
อิทังเม
อิทังเม
ญาตินังโหโต
ญาตินังโหตุ
สุขิตาโหโต
สุขิตาโหตุ
ญาตโย
ญาตโย
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลายทั้งปวง
แก่ญาติทั้งหลายทั้งปวง
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอให้ญาติทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้ญาติทั้งหลายทั้งปวง
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความสุข
อิทังเม
อิทังเม
คุโรปัฏฐา
คุโรปัฏฐา
ยาจริยา
ยาจริยา
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ครู
แก่ครู
อุปัชฌาย์
อุปัชฌาย์
อาจารย์
อาจารย์
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอให้ครู
ขอให้ครู
อุปัชฌาย์
อุปัชฌาย์
อาจารย์
อาจาร
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความสุข
อิทัง
อิทัง
สัพพะ
สัพพะ
เทวานังโหตุ
เทวานังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
สัพเพเทวา
สัพเพเทวา
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง
แก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง
จงมีความสุข
จงมีความสุข
อิทัง
อิทัง
สัพพะ
สัพพะ
เปตานังโหตุ
เปตานังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
สัพเพเปตา
สัพเพเปตา
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง
แก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวง
จงมีความสุข
จงมีความสุข
อิทัง
อิทัง
สัพพะ
สัพพะ
เวรีนังโหตุ
เวทีนังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
สัพเพเวรี
สัพเพเวรี
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่เจ้ากรรมนายเวร
แก่เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
จงมีความสุข
จงมีความสุข
อิทัง
อิทัง
สัพพะ
สัพพะ
สัตตานังโหตุ
สัตตานังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงมีความสุข
จงมีความสุข
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมดีอันใด
กรรมดีอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ลูกเณร
ลูกเณร
ได้กระทำมาแล้ว
ได้กระทำมาแล้ว
ตั้งแต่อดีตชาติก็ดี
ตั้งแต่อดีตชาติก็ดี
จนถึงปัจจุบันชาตินี้ก็ดี
จนถึงปัจจุบันชาตินี้ก็ดี
ขอให้ถึง
ขอให้ถึง
แก่ท่านทั้งหลาย
แก่ท่านทั้งหลาย
ที่มีภพมีภูมิ
ที่มีภพมี
มีชาติเป็นแดนเกิด มีชรามรณะ มีจิตมีชีวิต มีวิญญาณ มีขันธสันดาน มีวิบากแห่งกรรม มีการกระทำ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าการบัญชี จตุโลกบาลทั้งสี่ ยมบาล มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก พรหม20 อบายภูมิทั้งสี่ บัดนี้ ข้าพเจ้า ลูกเณร ได้สร้างกองการกุศล
ได้สร้างกองการกุศล
ผลทาน ผลศีล ผลภาวนา ผลแผ่เมตตา ผลสาธยายธรรม ผลจากการเจริญพระกรรมฐาน ขอให้ถึง แก่ท่านทั้งหลาย
แก่ท่านทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ลูกเณร
ลูกเณร
ได้กระทำ
ได้กระทำ
กรรมไว้
กรรมไว้
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
รู้ตัวก็ดี
รู้ตัวก็ดี
ไม่รู้ตัวก็ดี
ไม่รู้ตัวก็ดี
ต่อหน้ากันก็ดี
ต่อหน้ากันก็ดี
ลับหลังกันก็ดี
ลับหลังกันก็ดี
ต่อคุณพระพุทธเจ้าก็ดี
ต่อคุณพระพุทธเจ้าก็ดี
ต่อคุณพระธรรมเจ้าก็ดี
ต่อคุณพระธรรมเจ้าก็ดี
ต่อคุณพระสงฆ์เจ้าก็ดี
ต่อคุณพระสงฆ์เจ้าก็ดี
ต่อคุณมารดาบิดาก็ดี
ต่อคุณบิดามารดาก็ดี
ต่อคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ก็ดี
ต่อคุณครูอาจารย์ก็ดี
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงอดโทษ
จงอดโทษ
งดโทษ
งดโทษ
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
เกิดชาติหนึ่งภพใด
เกิดชาติหนึ่งภพใด
ขอให้ได้สร้าง
ขอให้ได้สร้าง
กุศลบารมีข ตน
ผู้ทรงบารมีของตน
ให้พ้นภัยพาน
ให้พ้นภัยพาน
ลุล่วงบ่วงมาร
ลุล่วงบ่วงมาร
ในปัจจุบันกาล
ในปัจจุบันกาล
จนถึงบรรลุ
จนถึงบรรลุ
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ในเวลา
ในเวลา
อันใกล้นี้เถิด
อันใกล้นี้เถิด
ต่างคนต่างร่วมอนุโมทนาซึ่งกันและกัน
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ขอลูกเองจงมีความสุข ปราศจากความทุกข์